พี่คะซ้ายมือซ้ายนิดนึงค่ะ พี่คะซ้ายมือหยับนิดนึงค่ะ
นะคะ เป็นวินาทีที่
นอกจากอิสรภาพที่ผมจะต้องสูญเสียไปแล้ว มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสูญเสียไป อันดับแรกคือผมสูญเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการต่อสู้คดี มีหน่วยงานไหนหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา หก ปี สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้ คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวผม ผมไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ ผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งอันเป็นที่รัก เพื่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเวทนา ตลอดระยะเวลากว่า หก ปีที่ผมยืนหยัดที่จะต่อสู้คดีมา นอกจากอิสรภาพที่ผมจะต้องสูญเสียไปแล้ว มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสูญเสียไป อันดับแรกคือผมสูญเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการต่อสู้คดี สำหรับคนที่ต่อสู้คดีนะครับ มันอยู่ได้ด้วยความหวัง เราหวังมาตลอดว่าเราจะได้ประกันตัว เราจะต้องชนะคดี แล้วเราก็ต้องเสียเงินไปกับคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหลอกเราในการต่อสู้คดีไปหลาย ประการต่อมาผมต้องเสียทั้งชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือ ตั้งแต่ที่มีข่าวมาว่าเราได้เข้าไปพัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติด การที่จะไปคบค้าสมาคมอะไรกับใคร ก็ทำให้ดูมันขาดความน่าเชื่อถือ ไม่กล้าที่จะมีการทำธุรกิจร่วมกัน กลัวว่าจะมีความเชื่อมโยงไปกับเราด้วย แต่ผมเข้าใจว่าผมไม่อาจสามารถที่จะไปเปลี่ยนใคร เปลี่ยนใจใครเหล่านั้นได้ แต่อย่างน้อยในวันนี้ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาให้ผมยกฟ้องในคดีสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ขอให้เคารพคำตัดสินของศาลด้วยนะครับ และประการสุดท้าย ผมอยากจะถามว่ามีหน่วยงานไหนหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา หก ปี สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้ คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวผม ผมไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ ผมเข้าใจดีว่าสิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำ และไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ผมย้อนเวลากลับไปได้ ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นลงเพียงเท่านี้ และผมก็จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้ววันนี้แล้ววันนี้ลูกชายได้มารับไหม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ
คุณเบนซ์ครับแสดงว่า
คุณเบนครับ ในส่วนของเอ่อการยดเรียกเงินชดเชยอะครับ ตัวเราเองจะดำเนินการยังไงต่อครับ
ในส่วนนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องปรึกษากับทางทนายดูก่อนนะครับ ว่าเราสามารถจะทำอะไรได้บ้าง
มีแนวโน้มที่จะฟ้องกลับไหมครับ
ครับ อันนี้ยังยังไม่สามารถให้คำตอบได้ครับ เราเดี๋ยวขอไปปรึกษาดูก่อน
แต่รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมมาก่อนหรือเปล่าครับพี่เบน
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยผมก็ปฏิเสธมาตลอด แต่ว่าในวันนี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษาแล้วว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับแต่ในส่วนที่ที่ถามมานั้นเดี๋ยวผมยังให้คำตอบไม่ได้ครับ
ตลอดระยะเวลาที่คุณเบนซ์อยู่ในเรือนจำนอกจากจะ อ่าอยู่ในเรือนจำแล้วคุณเบนซ์ได้ได้ได้อะไรจากเรือนจำนี้บ้างครับ
มันถ้าถามว่านิยามของการต้องมาติดคุกอยู่หรืออยู่ในเรือนจำสำหรับผม ผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งอันเป็นที่รัก เพื่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเวทนา นั่นคือนั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้
คือในใจเราก็คือไม่เรารู้ว่าเราไม่ผิดแต่คือต้องมา
อย่างที่เรียนไว้ตามข้างต้นว่าคนที่สู้คดีมันอยู่กับความหวัง มันไม่เหมือนคนที่รับสารภาพแล้วเราจะรู้ว่าโทษเราเท่านี้เราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ เราสู้คดีเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ อาจจะต้อง ห้าปีสิบปีทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด แต่เราก็ต้องสู้จนถึงที่สุด
เมื่อสักครู่พูดถึงลูกชายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเห็นว่าไม่เคยให้ลูกชายมาเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ไม่ให้มาเยี่ยมที่นี่ครับเพราะว่า
เพราะว่าอะไรครับ
เราไม่อยากให้เขามาจดจำในภาพที่ไม่ดี เพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่จดจำครับผม
คุณเบนครับ สิ่งแรกที่จะทำหลังจากได้อิสรภาพคืนจะทำไงต่อ
อยากใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวครับ แล้วก็ไปรับประทานอาหารฝีมือแม่
อืม
ครับผม
วาง
ได้ได้ได้ก่อน
ก็เดี๋ยวขอต้องไปปรับตัวสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้ยังไม่มีแผนอะไร
วาง
เมื่อสักครู่ได้โทรหาน้องไหมครับ หรือว่าได้โทรหาน้อง
ก็ได้ได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอไปเจอกันที่บ้าน
วางแผนชีวิตใหม่ยังไงบ้างคะ
ยังไม่มีแผนเลย มันมันเป็นเหมือนว่าเรา เราเพิ่งตื่นจากฝันน่ะ มันเหมือนว่าเราได้ชีวิตใหม่
ค่ะ
คือในวันนี้ต้องขอบคุณศาลที่เขายังมีความยุติธรรม ก่อนที่ผมจะไปฟังผมก็ก็คิดว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มันก็มีแค่สองหน้าเท่านั้น คือเราจะได้กลับกับไม่ได้กลับแค่นั้น แต่เราก็ต้องอยู่กับความหวัง และสุดท้ายในวันนี้ก็มาถึงครับ
เมื่อช่วงเช้าคุณแม่บอกว่า หก ปีเนี่ยทุกข์ทรมานมาก ระหว่างที่คุณแม่มาเยี่ยม ได้ให้กำลังใจกันยังไง
เนาะ
แล้วก็ปรับทุกข์กันยังไงบ้างครับ
การการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ย เราไม่ได้เหมือนว่าเราติดคุกแค่คนเดียว
ครับ
ญาติเราทั้งหลายทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยเขาก็เหมือนติดไปกับเราด้วย เขาอาจจะทุกข์กับเราด้วยซ้ำเราอยู่ข้างในเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไร เขาต้องเดินทางมาเยี่ยมมาซื้อของมาฝากเงินให้เรา เราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไม่สบายเขาก็ทุกข์ใจยิ่งกว่าเรา เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนว่าเราติดคุกคนเดียวมันเหมือนติดไปทั้งครอบครัว ครับ
คุณแม่
คุณแม่ครับคุณแม่น้ำตาน้ำตาไหลเลย
คุณแม่เดินหน้านิดนึงครับคุณแม่เดินหน้านิดเดียวครับนิดเดียวครับคุณแม่
คุณแม่เดินหน้านิดนึงได้ไหมคะ
เดินหน้าได้ไหมครับ
คุณแม่เดินหน้าขึ้นมา
เดินหน้าขึ้นมาเลยค่ะผมไม่เห็นเลยฝั่งซ้ายไม่เห็นเลยนะคะ
คุณแม่เดินหน้าขึ้นมาอีก
คุณแม่พูดไม่ออก
นิดนึง
แม่ก็ลุ้นเหมือนกัน
แม่จะเป็นลมเลย
แม่แม่ก็แม่ก็ลุ้นว่าวันเนี้ยจะเป็นยังไงจะออกหัวออกก้อยแต่ทุกสิ่งอะเราเตรียมใจไว้หมดแล้ว
วินาที
แล้วก็ดีใจ
วินาทีแรกที่ได้ยินศาลท่านตัดสินว่ายกฟ้องนะคะคุณแม่เป็นไง
โอ้ยหัวใจแทบจะวาย <laughs> เราดีใจดีใจจนลืม
ค่ะ
จนวันนี้ก็คือยังไม่ได้ทานข้าวเลยกันเลย
มันเหมือนมันมันได้ปลดล็อกอะมันได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เราต่อสู้มายาวนาน
เห็นว่าช่วงนั้นคุณเบนก็น้ำตาไหลมากเลย
ตั้งแต่ผมเข้ามารอบเนี้ยสองปีแปดเดือนผมไม่เคยร้องไห้เลย เพราะผมรู้ว่าผมต้องสู้ให้ถึงที่สุด จนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนว่ามันตื้นตันอยู่ข้างใน มันต้องมันทนไม่ไหวมันดีใจครับ มันคงจะไม่เกินไปหากผมจะบอกว่าวันเนี้ยเป็นวันที่ผมรอคอยมาตลอด และเป็นวันที่ผมดีใจที่สุดในชีวิต
ค่ะ คุณแม่เตรียมเตรียมอาหารอะไรไว้ให้คุณเบนซ์คะเนี่ย
ยังเลยค่ะ
คุณเบนอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ของโปรด
อะไรก็ได้ได้หมดเลย
ขอเป็น
ขอแค่ได้มีเวลาได้อยู่ร่วมกับครอบครัว เราเราเหนื่อยมามากพอแล้วจริง
คุณเบนได้วางแผนอนาคตหลังจากนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ๆ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องปรับตัวสักพักครับยังยังไม่ได้แผนอะไรไว้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าเราจะต้องชนะชัวร์ๆหรือเปล่าเงี้ยเราก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลเขาแต่ว่าเราเราก็สู้ทำความสามารถสุดความสามารถแล้วครับผม
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางครับ แล้วก็ผู้อำนวยการส่วนทุกส่วนนะครับ ที่คอยให้ปรึกษาให้กำลังใจเราในการต่อสู้คดีมาตลอดครับผมขอบคุณศาลด้วยครับที่ให้ให้ความยุติธรรมคืนกลับมา
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ